ค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ก็วันนี้ก็มาส่งของนะคะ ส่งของให้พี่สาวด้วยแล้วก็ ให้น้องพี่สาวนะคะ ก็มา JNT เต่างอยนะคะ วันนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเลยนะคะ เพราะว่ายุคนี้ต้องประหยัดนะคะ <laughs> อะไรก็แพงเนาะลูก อะไรก็แพงอะไรก็แพงลูกเอ้ย มาถึงเต่างอย JNT นะคะอ๋อป้าคำใสก็วินมอเตอร์ไซค์มานะคะ ไม่ได้ขี่รถใหญ่ประหยัดนะคะวันนี้ <coughs> ประหยัดค่ากับข้าว จะได้เอาเงินไปซื้อหัวปลาทูกินนะคะ ก็มีของแค่สองชิ้นเอง
85 บาท
จ้า
ค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า ค่ะก็ส่งให้เรียบร้อยนะคะ คุณพี่ ส่งให้แล้วค่ะ พนักงานก็ใจดีใจดีนะคะ ถ้าสนใจก็มา JNT เต่างอยแล้วนะ ก็จะกลับแล้ววันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนวันนี้หิวข้าวเนาะ นั่งนี่ก่อนนะคะนั่งตรงนี้ก่อนนะคะร้อนร้อนนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ โอ้โห แดดมันร้อนมากเลย ป้าคำใสก็อยู่ร่มนี่แหละค่ะ นี่อยู่ร่มตรงนี้นะคะ ก็จะไปซื้อของนี่ก็ร้อนร้อนเนาะ แม่ค้านี่ก็เหมือนกับว่าเงียบๆนะคะ เนาะ เขาก็ค้าขายตลอดนะคะ ตรงนี้ ก็มีปิ้งเนื้อนะคะ เดี๋ยวนี้อะไรมันก็แพงๆนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ นั่นเนาะ ก็ไม่ได้ค่อยซื้อนะคะ เดี๋ยวนี้มันของมันแพง เราก็ค่อยๆพักเหนื่อยก่อนนะคะ ป้าคำใสพักเหนื่อยเนาะ ก็ดูครัวปูเป้นะคะ โคปูเป้นะคะ ลาบเป็ดนะคะ โอ้โห น่าอร่อยจัง วันไหนมีเงินก็จะมาซื้อกินนะคะ เราก็เอาเงินไว้ให้ลูกก่อนเนาะ ให้ลูกเรียนจบซะก่อนค่อยพักนะคะ เหลืออีกคนหนึ่งนะคะ ป้าคำใสก็เหลือแต่น้องลาล่า วันไหนน้องลาล่าจบ ป้าคำใสอยากกินอะไร ป้าคำใสก็จะซื้อกินนะคะ อันนี้ต้องอดออมไว้ก่อนเนาะ เราก็ มันเงินยิ่งหายากอยู่นะคะ ก็ภาษีสังคมก็เยอะนะคะ ก็เหมือนกับว่างานแต่งงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ งานตายนะคะงานตายงานขาวดำเนาะ งานขาวดำงานขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงานเดี๋ยวนี้เดือนตกมาเดือนนี้ก็โอ้ยแต่งงานกันเยอะนะคะ ก็มีแต่ญาติๆเราเราก็ รู้สึกว่าภาษีสังคมมันขึ้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ ต้องไปนะคะ คือเพื่อนเราหรือพี่น้องเรานี่เราต้องไป ก็ ธรรมดานะคะ ก็งานขาวดำก็เยอะนะคะเดือนนี้เนาะ ก็พักผ่อนก่อนนะคะวันนี้เหนื่อยเนาะ มาส่งของนี่ก็เอามอเตอร์ไซค์มาจากบ้านกกอกแล้วก็ถึงเต่างอยนะคะ ถึงเต่างอยแล้วป้าคำใสก็พักสักหน่อยมันร้อนวันนี้ มันร้อนมากนะคะ ก็ มองไปเห็นแต่ร้านอาหารนะคะ ก็วันนี้ก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวที่มันถูกที่สุดนะคะก็คือบ้านห้วยหวดนะคะ ก็ 25 บาทนะคะ ถ้าเราไม่ใส่เนื้อนะคะก็ใส่แค่ซีอิ๊ว ใส่ซีอิ๊วแล้วก็ น้ำตาลผงก็น้ำตาลหอมแค่นั้นนะคะ แล้วก็เส้นนะคะเราไม่ใส่เนื้อนี่ก็25 บาทถ้าใส่เนื้อนี่ก็30 บาทนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เนื้อหรอกมันกลัวบาปเนาะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ป้าคำใสก็จะขี่รถแล้วนะคะ ก็มาส่งของอยู่ที่ JNT เต่างอยค่ะ